สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชลิฮะสะนอ
อายุ
อายุ10 ปี
2
2 เดือน
12
12 วัน
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ข้อที่ 107 ทักษะกระโดดสองเท้าพร้อมกันไปด้านข้างและถอยหลังได้ วิธีการประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินกระโดดไปด้านข้างทีละข้าง แล้วกระโดดถอยหลังให้เด็กดู แล้วบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถกระโดดไปด้านข้างได้ทั้งสองข้าง และกระโดดถอยหลังได้โดยเท้าทั้งสองข้างไปพร้อมกัน พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ข้อที่ 108 ทักษะประกอบชิ้นส่วนของรูปภาพที่ตัดออกเป็นส่วนๆ 8 ชิ้นได้ อุปกรณ์ รูปภาพที่มีส่วนต่อกัน 8 ชิ้น 1 รูป 1. ผู้ประเมินวางรูปภาพที่ต่อแล้วไว้ตรงหน้าเด็ก แล้วพูดกับเด็กว่าหนูดูรูปภาพนี้ 2. ผู้ประเมินนำชิ้นส่วนรูปภาพวางคละกัน แล้วบอกกับเด็กว่าต่อให้เป็นรูปภาพนะคะ ผ่าน เด็กประกอบชิ้นส่วนรูปภาพได้ถูกต้องทั้งหมด 8 ชิ้น พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ข้อที่ 109 ทักษะเลือกรูปภาพที่แสดงเวลากลางวัน กลางคืน อุปกรณ์ รูปภาพ 1. เวลากลางวัน 3 รูป 2. เวลากลางคืน 3 รูป หนูลองชี้ภาพที่เป็นกลางวันค่ะ เย้ ถูกต้องค่ะ หนูลองชี้ภาพที่เป็นกลางคืนค่ะ ผ่าน เด็กสามารถชี้ภาพกลางวันและกลางคืนได้ถูกต้องอย่างน้อย 2 ใน 3 ชุด พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ข้อที่ 110 ทักษะตอบคำถามได้ถูกต้องเมื่อถามว่า ถ้าหนูรู้สึกร้อน ไม่สบาย หิว หนูจะทำอย่างไร ถ้าหนูรู้สึกร้อน หนูจะทำอย่างไรคะ
ไปอาบน้ำ เปิดพัดลม
ถ้าหนูรู้สึกไม่สบาย หนูจะทำอย่างไรคะ
ไปหาหมอกินยา
ถ้าหนูรู้สึกหิว หนูจะทำอย่างไรคะ
กินข้าว กินขนม
เย้ เก่ง ผ่าน เด็กสามารถตอบถูก 2 ใน 3 คำถาม เช่น ร้อนตอบว่าไปอาบน้ำเปิดพัดลม ไม่สบายตอบว่าไปหาหมอกินยา หิวตอบว่ากินข้าวกินขนม พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ข้อที่ 111 ทักษะทำความสะอาดตนเองหลังจากอุจจาระได้ วิธีการประเมินโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองว่า เมื่อเด็กอุจจาระแล้ว เด็กสามารถทำความสะอาดตนเองได้ โดยล้างก้นและล้างมือได้หรือไม่ ผ่าน เด็กสามารถทำความสะอาดตนเอง โดยการล้างก้น ล้างมือ หลังจากขับถ่ายอุจจาระได้